เมื่อตระกูลปราบมารได้ถูกจองจำอยู่ในเกาะเต่ามหาปลัยพระเอกสุดหล่อเฟี้ยวจึงรอช้าไม่ได้ที่จะไปปราบไคจูและช่วยเหลือสาวน่ารัก UzA14 สตูดิโอขอเสนอ จะปอยหนังโคตรโม้ในภาพยนตร์เรื่อง The Turtle Island ผจญภัยเกาะเต่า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  คำเตือน คลิปสปอยนี้อาจมีวาจากวนทีนและดูดสมอง ซึ่งจะมีเนื้อหาบางส่วนที่ไม่เหมือนในภาพยนตร์ ผู้ฟังท่านไหนอยากจะเอาสาระเต็มๆ ขอแนะนำให้ไปเปิดหนังดูจะดีกว่านะครับ เรื่องราวของ The Turtle Island ผจญภัยเกาะเต่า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 ได้เริ่มขึ้นในยุคสมัยที่เหล่าปีศาจได้ออกอาละวาดและครองโลกมนุษย์จนกำเนิดชาติตระกูลปราบปีศาจที่เก่งกาจขึ้นมามากมาย หนึ่งในนั้นคือตระกูลหวังที่ได้สืบทอดวิชา ปราบมารมาจากรุ่นสู่รุ่น วันหนึ่งได้เกิดเหตุการณ์ร้ายเมื่อพี่ชายประจำตระกูลของพระเอกสุดหล่ออย่างหวังเซียนได้หายตัวไป เขาจึงออกเดินทางข้ามทะเลเพื่อตามหาพี่ชาย ผ่านเรือสำราญของอาซือเจที่มีชื่อว่าเท่าแก่เนี้ยบนเรือลำนี้เองก็มีผู้ที่อ้างว่าตัวเองนั้นมีพลังวิญญาณขั้นสุดยอดจนเกือบจะจมเรือเพราะเผลอดันไปดูถูกกันขึ้น โชคดีที่เจ้าหวังพระเอกของเราเข้าไปห้ามเหตุการณ์นี้ไว้ได้ก่อน ไม่อย่างนั้นแล้วก็เรือทั้งลำคงจมดิ่งอยู่ใต้มหาสมุทรแน่นอน อาซือเจ๊สาวสวยอย่างเท่าแก่เนี้ยก็ไปขอบคุณ ท่านจอมยุทธผู้มีวิชาอาคม แถมหน้าตายังสุดหล่อกระชากใจสาวอย่างข้าไม่ทราบว่าท่านเดินทางมามีกิจอันใดหรือหวังเสียนจึงหยิบรูปวาดของพี่ชายตนเองให้เธอดูว่าท่านเห็นเขาหรือไม่เท่าแก่เนี้ยก็อึ้งไปพักหนึ่งก่อนจะส่ายหัวว่าข้าไม่เคยเจอเขาเลย แต่แล้วไม่ทันไรก็เกิดพายุโหมกระหน่ำเข้าซัดเรือสำราญของเท่าแก่เนี้ยยังไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยจนทุกคนนี่เผลอคิดแล้วว่าพวกเขาจะต้องพากันตายอยู่ที่นี่แน่แล้วฉับพลันก็ได้มีปีศาจตัวหนึ่งปรากฏกายในร่างของสาวสวยที่มาพร้อมกับปีกงามสง่า เธออ้างว่าตัวของเธอนั้นมีชื่อว่าจือจวิน และได้รับคำสั่งของท่านเจ้าเกาะให้มาช่วยเหลือพวกท่าน กรุณาตามข้ามาเถอะ พอพูดจบปีศาจตัวนั้นก็นำทางพวกเขาไป จนผ่านเกลียวคลื่นที่โหดร้าย มุ่งสู่เกาะที่พวกเขากล่าวขานกันว่า เกาะกะลูกเอ้ยเกาะเต่า เท่าทมิน ว่าไปนั่น เพราะที่นี่ไม่มีคนเฒ่าเลย มีแต่สาวสวยเต็มไปหมด จนพวกหนุ่มๆบนเรือสำราญถึงกับตาเยิ้มเคลิ้มไปด้วยความสวย เพราะนอกจากจะได้เชยชมผลงานเริงระบำของบรรดาสาวๆ พวกเขายังมีเหล้าเคล้านารีแบบไม่อั้น จนทำให้เหล่าจอมยุทธชาย พากันไปเมาอยู่ที่ข้างทะเลโดยที่ไม่รู้ว่า พวกเขาได้ตกเป็นเป้าสายตาของอสูรยักษ์สัตว์ประหลาดเต่าผู้ครองเกาะจนสุดท้าย ชายเหล่านั้นก็กลายเป็นอาหารของมัน กลับมาณที่โรงเตี๊ยมที่พวกสาวๆนั้นกำลังมอมเมา นักเดินทางคนอื่นๆหวังเซียนก็พยายามออกตามหาพี่ชาย โดยที่มีชายประหลาดคอยตามเขาทุกก้าว นี่เจ้าตามข้าทำไมเนี่ย ชายคนนั้นกล่าวว่าก็ท่านมีวรยุทธ์ที่กล้าแกร่งและข้าคิดว่าท่านสามารถช่วยข้าได้ข้าก็เลยตามอ่ะ โดยชายผู้นี้ก็คืออาห้าวชายธรรมดาที่หลงติดเรือมาก็แค่นั้น อาหวังทนไม่ไหว จึงนำเอาเรื่องนี้ไปสอบถามกับจือจวิน ว่าท่านเห็นพี่ชายข้าหรือไม่ พูดจบเขาก็เอารูปวาดให้กับเธอได้ดูทำให้จือจวินนั้นอึ้งไปพักหนึ่งก่อนที่เธอจะตอบว่าข้าไม่เคยเห็นพี่ท่านเลย แต่แท้จริงแล้วแม่นางกำลังโกหกอยู่ตั้งหาก เอาละถ้าเป็นเช่นนั้นข้าก็ไม่รบกวนท่านแล้วหวังเซียนจึงขอตัวเดินออกมา เพื่อจะกลับไปพักผ่อนณที่ห้องนอน แต่แล้วเขาก็ได้ยินเสียงขอความช่วยเหลือจากแม่นางจือจวิน ดังออกมาที่ห้องพักของเธอ Help me please เมื่อเขาเข้าไปดูก็พบว่านางกำลังถูกไอ้เจ้าจอมยุทธขี้โม้ที่เกือบจะเผาเรือไปตอนนั้น พยายามที่จะจับทำเมียหวังเซียนจึงเข้าไปใช้วิชาเล็กๆน้อยๆช่วยเหลือเธอไว้ ในแบบฉบับที่จับกันหมุน 360 องศาเหมือนกับละครไทย ก่อนจะพากันจากไปไม่ใยดี ทิ้งให้ไอ้เจ้าจอมยุทธเก๋เนี่ยโมโหเป็นอย่างมาก แต่แล้วด้านหลังของเขาก็บังเกิด เงาดำวับวับแวมแวมกลายร่างเป็นจอมปีศาจคำรามออกมาอย่างดังนำวิญญาณของเจ้ามาให้ข้าทันใดนั้นมันก็เริ่มดูดวิญญาณของเจ้าจอมยุทธเก๋จนแห้งตาย ด้านของหวังเซียนและแม่นางสาวงามที่บาดเจ็บจากการถูกบีบขาพระเอกของเราก็นำเธอมารักษาให้ โดยในระหว่างนั้นแม่นางจือจวินก็พยายามจะฆ่าเขาหลายครั้ง แต่ไม่ทราบว่าความดีหรือว่าความหล่อกันแน่ ที่ทำให้เธอไม่สามารถที่จะลงมือกับเขาได้ แม่นางท่านนี้พยายามอ่อยพระเอกของเราแทบทุกจะวิธี แต่ก็ไม่มีวิธีไหนที่จะสามารถชนะใจเขาได้ เพราะหวังเซียนมาที่เกาะแห่งนี้ก็เพื่อตามหาพี่ชาย หาใช่ความสุขสำราญไหมเหตุการณ์ใดที่ข้าล่วงเกินท่านก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะขอรับ โอ้พ่อเทพบุตรผิดกับไอ้พวกจอมยุทธเก๊คนอื่นๆ ที่พอเมาหน้าแดงก่ำได้ที่พอเห็นสาวงามก็แทบจะควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ ในท่านข้าสวยไหมเจ้าคะ สวย สวยแบบไม่ต้องใช้แอป ด้วยความหื่นกระหายนี่เอง ก็ทำให้พวกเขาถูกสูบวิญญาณเพื่อไปมอบให้กับเจ้าครองเกาะยังง่ายดายด้านพระเอกของเราพอช่วยเหลือแม่สาวได้แล้ว ก็ออกมาตามหาพี่ชายณที่ริมหาดพร้อมกับนึกถึงหยกธงเทียน เครื่องรางสะกดปีศาจประจำตระกูลขึ้นมาได้ เขาก็หยิบมันขึ้นมาเพื่อรำลึกถึงพี่ชาย เพราะอาจจะคิดว่าพี่ของเขาอาจจะพลาดท่าให้กับพวกปีศาจแล้วก็มัง แต่ในตอนนั้นเขาก็เผลอไปเห็นแม่นาง จือจวิน นอนละลายอยู่ข้างริมหาด หวังเซียนจึงรีบเข้าไปช่วยเธอ โดยการใช้ปราณหยาง มอบพลังให้เธอกลับคืนร่าง ด้วยการจูจุ๊บกันไป เหตุการณ์นี้เนี่ยทำให้จิตใจของทั้งสองผูกมัดเข้าไว้ด้วยกันพูดง่ายๆคือหลงรักกันนั่นเองเมื่อเห็นว่าแม่นางหายดีแล้วพระเอกของเราก็ถามว่าใครกันช่างกล้าทำแม่นางขนาดนี้นางก็ไม่ตอบอะไรกล่าวเพียงว่าข้าเป็นเพียงพลังงานเท่านั้นไม่ใช่เผ่าพันธุ์มนุษย์เหมือนกับท่านพอเป็นอย่างนั้นเมื่อพลังงานไม่คงที่ตัวข้าก็ละลายอย่างที่ท่านเห็นแต่วันนี้ก็เป็นอีกครั้งที่แม่นางคนสวยของเราโกหกพระเอกจริงๆแล้วเธอถูกเจ้าครองเกาะทำร้ายต่างหากเพียงเพราะว่าเธอไม่สามารถล่าผู้ชายมามอบวิญญาณให้กับเขาได้และในเช้าวันต่อมาในขณะที่อาหวังของเรากำลังนอนหลับอยู่ในห้องนอนไอ้เจ้าอาห้าวก็รีบวิ่งตะโกนโวกเวกโวยวายว่าเจอพี่ท่านแล้วไม่รอช้าหวังเซียนก็ไปพบว่าพี่ชายนั้นถูกพลังงานของปีศาจถูกจับขังไว้ณที่ห้องโถงนางลมทันทีที่เขาคลายวิชาได้เขาก็สงสัยเรื่องนี้ก่อนจะถามกับเท่าแก่นี้ที่ดูเหมือนจะรู้จักพี่ชายเขาเป็นอย่างดีว่าตอนนั้นข้าถามว่าท่านรู้จักพี่ข้าไหมท่านกลับตอบว่าไม่นางก็แก้ต่างไปว่าในครั้งนั้นที่พี่ชายเจ้าเดินทางมากับเราได้เกิดพายุคล้ายกับครั้งนี้แหละจนทำให้พี่ชายเจ้าจมหายไปในทะเลและที่ข้าต้องโกหกก็เพราะว่าข้าไม่อยากจดจำเหตุการณ์ที่เลวร้ายนี้นั่นเองแต่ในขณะที่เท่าแก่นี้กำลังอธิบายนักพรตผมขาวเสี่ยวถังผู้อาวุโสที่สุดบนเรือก็ได้เข้ามาแจ้งข่าวว่าเรือของเท่าแก่นี้เนี่ยถูกปล้นไปแล้วถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่าพวกเขาจะไม่สามารถออกจากเกาะเต่านี้ได้เลยด้านหวังเซียนเองก็เห็นว่าพี่ชายอยู่ในอาการงวยงงและไม่ได้สติเขาก็รีบนำเอาเรื่องนี้ไปสอบถามกับจือจวินว่าเจ้าอีกคนที่บอกว่าไม่เคยเจอพี่ชายข้าแต่ทำไมเขาถูกกักขังอยู่ในส่วนลึกของหอนางโลมนางจึงบอกความจริงว่ามันเป็นคำสั่งของเจ้าครองเกาะที่มีกฎเกณฑ์ไม่ให้แพร่งพรายเรื่องราวของลูกค้าคนอื่นแต่แล้วในเช้าของอีกวันนั่นเองพี่ชายของอาหวังกูวิ่งไปที่ชายหาดเหมือนกับคนขาดสติและตะโกนว่าทุกคนรีบออกจากเกาะนี้เพราะปีศาจมันล่อมนุษย์มากินจนเดือดร้อนไปจนถึงมือนักพรตผมขาวอย่างเสี่ยวถังเข้ามาช่วยคลี่คลายเหตุการณ์นี้แถมยังได้ช่วยรักษาและปฐมพยาบาลมอบปราณบางส่วนเพื่อฟื้นฟูร่างกายให้กับพี่ชายของเจ้าหวังก่อนจะกล่าวชื่นชมว่าสองพี่น้องช่างมีปราณที่แข็งแรงไม่ทราบว่าพวกเจ้ามาจากตระกูลใดหวังเซียนจึงตอบออกไปว่าพี่ชายข้าเป็นนักรบคอยปราบปีศาจส่วนตัวข้าเองเป็นเพียงคนธรรมดาที่อยากจะใช้ชีวิตสงบสุขเท่านั้นนักพรตผมขาวไม่เชื่อเพราะเขาเห็นเหตุการณ์ที่เจ้าหวังของเราใช้ฝ่ามือรับเปลวไฟบรรลัยกันช่วยเหลือเรือของเท่าแก่เนี้ยไว้ถ้าเจ้าไม่ใช่จอมยุทธเหตุการณ์นั้นจะเป็นอะไรได้หวังเซียนจึงกล่าวว่าที่ท่านเห็นเนี่ยมันฟุกต่างหากซึ่งไม่ว่าเขาจะอธิบายยังไงนักพรตผมขาวก็ไม่มีทางเชื่อหลายวันต่อมาที่พวกเขาทั้งหมดติดอยู่บนเกาะหวังเซียนต้องรับมือกับการยั่วยุและหว่านเสน่ห์จากน้องสาวของแม่นางจือจวินที่กล่าวกับเขาว่านางรู้ดีว่าท่านกับท่านพี่เนี่ยแอบปิ๊งกัน ถ้าเกิดว่าตัดสินใจอยู่ที่เกาะนี้ข้ากับท่านพี่จะยอมเป็นเมียท่านและยอมปฏิบัติไม่ให้ขาดตกบกพร่องหวังเสียนได้ยินอย่างนั้นก็สะดุ้งโหยงรีบปฏิเสธไปทันควันเพราะที่ใกล้ๆนั้นแม่นางจือจวินแอบฟังอยู่ด้วยเหตุการณ์นี้ทำให้แม่นางงอนเป็นอย่างมากเธอไล่ให้หวังเซียนออกจากเกาะไปและจะได้กลับมาอีกแต่เขาก็ไม่ยอมเขากล่าวว่าถ้าข้าไปแล้วท่านจะยอมไปกับข้าไหมจือจวินก็ยิ้มออกมาและถามว่าข้าไปได้หรือข้าไม่ใช่มนุษย์หวังเซียนก็ย้ำว่าแล้วท่านอยากตามเข้าไปหรือไม่นางก็ตอบว่าอยากสิแต่ก่อนอื่นหวังเสียนจะต้องรักษาอาการที่สุดจะเบลอของพี่ชายให้ได้สักก่อนวันหนึ่งพวกเขาได้รับแจ้งข่าวจากเฒ่าแก่เนี้ยว่าเจ้าครองเกาะได้มอบเรือลำใหม่ให้ทำให้พวกเขาสามารถออกจากเกาะได้เฒ่าแก่เนี้ยล่อให้ทั้งสามหนุ่มอย่างหวังเสียนอาเจ้าและพี่ชายของเขาไปยังลานพิธีประหลาดก่อนจะโกหกว่าคนอื่นๆกำลังเดินทางมาที่เรือแต่แล้วพี่ชายของหวังเซียนก็พูดจาแปลกๆก่อนจะลงมือคิดสังหารเขาและกล่าวว่าข้าจะนำร่างของเจ้ามาแทนร่างพี่ชายที่กำลังจะเสื่อมสภาพพอได้ยินอย่างนั้นหวังเซียนก็รู้ทันทีว่าพี่ชายถูกจอมมารเข้าสิงสองพี่น้องได้ต่อสู้กันขึ้นโดยที่พระเอกของเราไม่กล้าที่จะลงมือทำร้ายพี่ชายแม้แต่ครั้งเดียวสุดท้ายเขาได้ใช้เลือดของตัวเองปลดปล่อยร่างของพี่ชายจากการควบคุมของจอมปีศาจได้ด้านไอ้เจ้าอาห้าวคนไม่เอาอ่าวก็ถูกแม่นางเฒ่าแก่เนี้ยเล่นงานโชคดีที่พระเอกของเรามาพบเข้าจึงทำให้เขารีบไปจับตัวนางมาลงโทษอยู่บนเรือสำราญที่นางอ้างว่าถูกโจรปล้นไปหวังเซียนต้องการคำตอบว่าทำไมเฒ่าแก่เนี้ยถึงโกหกพวกเขามาโดยตลอดตัวเธอเองก็ไม่มีอะไรแก้ตัวเพราะถูกบังคับจอมมารที่ครองเกาะแห่งนี้ให้ข้าพาเหล่ามนุษย์มาดูดวิญญาณเขาจึงลงโทษเธอด้วยการจับห้อยหัวซะเลยทางด้านพี่ชายของหวังเซียนและอาห้าวก็ถูกน้องสาวของจื่อจวินเข้ามาทำร้ายเพราะต้องการนำวิญญาณของพวกเขาไปมอบให้กับจอมมารเจ้าครองเกาะโชคดีที่นางเอกของเราเข้ามาต่อสู้และขัดขวางไว้จนสามารถชนะไปได้ในที่สุดแต่ถ้าว่าตัวเธอเองก็ไม่กล้าที่จะลงมือสังหารน้องสาวของตนได้คนสวยของเราจึงยอมปล่อยนางไปพร้อมกับรีบไปช่วยเหลือหวังเสียนที่กำลังลำบากเพราะว่าตอนนี้แม่นางเฒ่าแก่เนี้ยได้ถูกสัตว์ประหลาดเต่าผู้ครองเกาะเขมือบจนหายไปทั้งตัวชดใช้กรรมของนางไปแล้วจื้อจวินได้เข้าต่อสู้เพื่อปกป้องชายที่รักสุดชีวิตแต่ก็ไม่อาจที่จะช่วยเหลือเขาได้เพราะพลังของเต่ายักษ์นั้นถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังของปีศาจจึงไม่อาจทำร้ายมันได้เลยหวังเสียนที่ถูกโจมตีจนร่างของเขาจมลงไปใต้ทะเลแต่ที่นี่เองได้มีร่างที่ถูกผนึกไว้ของปรมาจารย์ปราบมารอาจารย์ของพี่ชายหวังเซียนที่พลาดท่าให้กับมารเฒ่านิวสมุทรท่านเซียนได้อธิบายเรื่องราวทุกอย่างให้กับหวังเซียนได้ฟังว่าปีศาจเฒ่านิวสมุทรผู้นี้ได้กลืนกินวิญญาณของมนุษย์จนมีพลังแข็งแกร่งแต่ว่าตัวของมันก็คงร่างอยู่ได้ไม่นานถ้าไม่ได้ใช้ร่างมนุษย์นั่นเป็นเหตุผลที่ตัวของมันต้องการร่างของเจ้าไปสิงสู่จงอย่าให้มันทำสำเร็จพอพูดจบท่านเซียนก็บอกจุดอ่อนของเจ้าจอมมารอย่างไข่มุกศิลาสีดำที่หากเจ้าทำลายมันได้มันก็จะสิ้นฤทธิ์เป็นเพียงปีศาจธรรมดาพร้อมกับยังได้มอบกระบี่ปราบมารให้กับหวังเซียนอีกด้วย เมื่อขึ้นจากท้องทะเลมาได้ หวังเสียนก็อธิบายเรื่องราวทุกอย่างให้กับทุกคนได้ฟัง พร้อมกับถามจือจินว่าเจ้าเคยเห็นไข่มุกสีดำหรือไม่ นางเอกของเราก็กล่าวว่าเธอไม่เคยเห็นเลย จนนักพจน์ผมขาวอย่างเสี่ยวถังที่มาพร้อมกับลูกน้องของเขา อาสาที่จะปราบจอมมารเฒ่านี้ด้วย ด้วยก่อนอื่น พวกเขาต้องปราบเต่ายักษ์ก่อน ทุกคนก็พอจะเริ่มมีความหวังกันอยู่บ้าง ถ้าไม่ใช่เพราะว่าเจ้าอาห้าวสังเกตเห็นสิ่งแปลกๆเพราะนักพจน์ท่านนี้อยู่ดีๆก็โผล่มาและหายไป หลายคราข้าไม่เห็นเขาช่างน่าแปลกซะจริง ทั้งหมดจึงวางแผนที่จะทดสอบนักพจน์ผมขาวโดยการมอบหยกธงเทียนให้กับเขาเพื่อใช้พลังในการสะกดเต่ายักษ์ซึ่งแทนที่เขาจะใช้มันเขากลับเก็บมันไว้และปล่อยให้ลูกน้องคนอื่นๆถูกฆ่าตายอย่างไร้ปราณี แถมนักพจน์ผมขาวก็เผยร่างที่แท้จริงออกมาว่าตัวของเขานั้นคือจอมมารเฒ่าครองเกาะนิวสมุทรนั่นเอง จอมมารได้เข้าต่อสู้กับหวังเซียน จนเขาต้องถอยเข้าไปในป่า เพราะที่นั่นมีแหมนตาปราบอสูรวางเป็นกับดักเพื่อจับจอมมารไว้ แต่ทว่ามันก็ไม่สามารถที่จะกักขังพลังของจอมมารเฒ่าได้เลย ทั้งหวังเซียนและตัวของพี่ชายได้พยายามร่วมมือกัน เพื่อกำจัดจอมมารแล้ว แต่ก็ไม่สามารถที่จะสู้ได้ พวกเขาจำเป็นจะต้องหาไข่มุกสีดำให้เจอ เพราะนอกจากจะถูกอัดจนน่วม ร่างของแม่นางจือจวินยังถูกจับไปเป็นตัวประกัน พร้อมกับอาห้าวอีกด้วย หวังเสียนที่ใจร้อนก็รีบบุกเข้าไปเพื่อช่วยเหลือนาง โดยที่ไม่รู้ว่านี่เป็นกับดักที่จอมมารเฒ่าหวังจะใช้แท่นพิธีเพื่อสิงร่างของเขา แต่ทว่าด้วย skill ของพระเอกที่โคตรจะแสนสุดหล่อ combo กับพี่ชายสุดเฟี้ยว ก็ทำให้สามารถต้อมเจ้าจอมมารกลับไปยังทะเลได้เช่นเดิม และเมื่อเห็นว่าสิ้นหนทางที่จะสิงร่างของหวังเสียนได้ จอมมารเฒ่านินสมุทรจึงใช้พลังเพื่อเรียกเต่ายักษ์ออกมาช่วยต่อสู้ โดยที่ตัวของมันนั้นก็กำลังทุกข์ทรมานจากการครอบงำ และด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์ของเต่ายักษ์นี่เอง ก็ทำให้เกิดการต้านของพลังศักดิ์สิทธิ์ด้วยกันเองกับฝ่ายพระเอก จึงเป็นไปไม่ได้เลยที่พวกเขาจะสามารถทำร้ายจอมมารได้ และในขณะที่ทุกคนกำลังเสียเปรียบให้กับเจ้าจอมมารนี่เอง จือจุนก็ไปสังเกตเห็นว่าดวงตาข้างหนึ่งของเต่ายักษ์มีไข่มุกสีดำฝังและควบคุมตัวของมันอยู่ เธอจึงชี้เป้าให้หวังเซียนใช้พลังทั้งหมดทำลายไข่มุกสีดำนั้นซะ และเมื่อพระเอกของเราสามารถทำลายไข่มุกสีดำซึ่งเป็นพลังที่คอยควบคุมร่างของเต่ายักษ์ศักดิ์สิทธิ์นั้นแหลกสลายไป ก็ทำให้เต่ากลับกลายมาเป็นผู้พิทักษ์เกาะอีกครั้ง และคราวนี้พลังของตัวมันก็เข้าทำลายจอมปีศาจเฒ่านิวทะเลในการงาบครั้งเดียว ด้านแม่นางจือจุนเองก็ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสและเธอคิดว่าตัวของเธอไม่รอด เธอกล่าวคำอำลากับหวังเซียนว่าชาตินี้ข้าคงไปกับท่านไม่ได้แล้ว จงอย่าลืมว่าข้าเป็นปีศาจที่ถูกสร้างขึ้นมา ส่วนท่านเป็นมนุษย์ ถ้าชาติหน้ามีจริง ข้าหวังว่าพวกเราจะได้คู่กันอีกครั้ง ก่อนที่นางจะจากเขาไป ในตอนจบนี่เองเต่ายักษ์ศักดิ์สิทธิ์ที่คอยดูแลเกาะแห่งนี้มามากกว่าพันปี ได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้กับพวกเขาฟังว่าจอมมารเฒ่านิลทะเล ได้ดูดวิญญาณมนุษย์มากักขังไว้ในไข่มุกสีดำและใช้พลังนั้นมาควบคุมข้าเพื่อช่วยในการกักเก็บเกี่ยววิญญาณของมนุษย์เมื่อพวกเจ้าเป็นผู้ปลดปล่อยข้าจากการคุมขังของจอมมารเต่ายักษ์ศักดิ์สิทธิ์จึงอาสาพาพวกเขาทั้ง3คนอย่างหวังเสี่ยนพี่ชายและอาห้าวกลับเข้าฝั่งอย่างปลอดภัยหายห่วง และเรื่องราวของ The Turtle Island ผจญภัยเกาะเต่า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 ก็จบไม่เพียงเท่านี้ ใครชอบคลิปก็ฝากกันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันได้โดยการกดไลค์นะ เพื่อที่ผมจะได้มีคลิปใหม่ๆออกมาได้เร็วขึ้น ส่วนใครที่ชอบมากๆแล้วก็ทุกคนสามารถทำได้ง่ายๆครับโดยการกดไลค์จับข่ายตีกระดิ่งดิ้งดอง แล้วก็คอมเมนต์ซึ่งมันจะช่วยให้เพื่อนๆที่ยังไม่รู้จักช่องผมเนี่ยได้เห็นคลิปนี้มากขึ้น หรือถ้าแค่นี้ยังไม่พอใครอยากเป็นมนุษย์เอื้ออารีก็สามารถใช้นิ้วจิ้มเบาๆที่ปุ่มสมัครสมาชิกก็จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยครับ
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.